แล้วเธอหายไปไหนวะ <laughs> หาหายไปหากันไม่เจอนะคะ เอาคนไปปีนไหมเนี่ย สวัสดีพี่สวัสดีค่ะ พี่หมายสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีทุกคนจ้าจากพี่หมายนะ ช้างนะคะเอาช้างนะ ไก่บนบานไว้เอาช้างไปถวายเลยเด้อ ขอบคุณสิบสี่ล้านดวงตานะคะ โอ้ยโทษค่ะโทษค่ะ ส้นด่าเขาพี่น้องเขาเทน้ำก่อนเลยไปส้นด่าเขา ดีเขาบ่ให้เอา กี่ไปส้นด่าเขาไหม เขาก้มเขาก้มเทน้ำเนาะ เขาก็บ่เห็นเนาะเห็นแต่ว่าเขาถือน้ำมาหรือว่าเขาสิถือไปเขาก้มเทไง ไปส้นด่าเขาก็หันมาเบิ่งไหม <laughs> บ่ได้เจตนาเนาะพี่น้องมันบ่เห็นไหม <sighs> ขายดีจังเลยร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งนะ
ทำอะไรเล่นโทรศัพท์
ชุดสวยเนาะ พี่พวงส่งไปย่าทวดเด้อเดี๋ยวย่าทวด ย่าทวดมาเหรอ สวัสดีทุกท่านนะคะยังไม่เห็นใครก็ขอโทษขออภัยเด้อ เดี๋ยวดูก่อนไม่เห็นใครบ้างขอบคุณน้องตุ๊กกี้นะคะ แอปเปิลขอบคุณค่ะแอปเปิลพี่หมายขอบคุณค่ะ พี่พวงขอบคุณค่ะ ขอบคุณไว้ก่อนเนาะเผื่อลง <laughs> เผื่อสัญญาณมันตัด ลงตึ๊บนะ ขอบคุณไว้ก่อนนะคะ
นั่นแหละคนนั้นน่ะเขา
สวัสดีทุกท่านกับจากยายเก้งนะคะ ต่างชาติเยอะนะคะ แม่พวงทั้งหัวเราะทั้งร้องไห้พี่โกศลสวัสดีค่ะพี่โกศลสวัสดีค่ะเลิฟเก้าขอบคุณค่ะ มาตรงนี้เย็นนะคะเปิดแอร์เย็นดีนะ เก่งช้างขายดีมากนะ ต่างชาติเขาจะเหมา ซื้อกางเกงช้างไปนะคะไปใส่สบายเนาะ เข้าวัดเข้าวาก็ได้นะ
ที่เปิดประตูยังมอง
ขออนุญาตจอดนะครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับผม เอาเสียงเพลง นี่ไงออกตรงนี้ได้
โอ้ขายดิบขายดีเนาะ
ขายดีคึกคักมากนะคะ ทุกคนคึกคักมากนะ จตุจักรนะคะ เนี่ยตรงนี้ก็ออกได้ อ่า ทุกคน